สวัสดีครับกับผมนายนนทิพัฒน์ เกษประดิษฐ์ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองจอกบางกำแพงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โดยข้าพเจ้าได้ผลิตสื่อวิดีโอเรื่องประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์พบว่านักเรียนมีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ของนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำข้าพเจ้าจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำเนื้อหาเรื่องประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังซึ่งเป็นเนื้อหาที่สำคัญเป็นพื้นฐานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผลที่ได้รับเมื่อข้าพเจ้าได้ผลิตสื่อวิดีโอเรื่องประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบว่าเมื่อนำสื่อชนิดนี้นำไปจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีระดับที่สูงขึ้น70%ซึ่งข้าพเจ้าได้นำสื่อวิดีโอเรื่องประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังนำเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center ซึ่งหากมีผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปสืบค้นสื่อวิดีโอประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังได้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ